สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติจะชวนเพื่อนๆไปหาพันธุ์ปลามาเลี้ยงนะครับ นี่คือสถานที่เขา เลี้ยงเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาไว้นะครับสำหรับขาย วันนี้ตาทะก็จะมาซื้อจากที่นี่นะครับเพื่อที่จะไปปล่อย ไว้ในกระชังที่ทำเอาไว้นะครับ เพื่อเลี้ยงต่อไป นะครับ อันนี้คือกระชังที่ทำเอาไว้แล้วก็ นำพันธุ์ปลาที่ซื้อมาปล่อย ไว้ในกระชังนะครับ จะเห็นว่า ปลาที่เลี้ยงไว้เนี่ยเมื่อมาปล่อยเขาจะต้องปรับตัวกับธรรมชาติใหม่กับน้ำใหม่นะครับ เป็นปลาเลี้ยงนะครับ ในกระชังคือปลาเลี้ยงนะครับ เขากำลังปรับตัวกับ น้ำใหม่นะครับ
ลื่นเนี่ยนั่น ลื่น
ปลาที่เห็นนี่คือปลาธรรมชาติที่อยู่ในสระนะครับ เป็นลูกปลาตะเพียน โดยธรรมชาติครับพอเขาได้น้ำใหม่ มีน้ำใหม่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องรีบขยายพันธุ์ เพื่อ ให้ มีลูกมีหลานสืบทอดกันต่อไป เป็นเรื่องของธรรมชาติครับ จะเห็นว่าปลาธรรมชาติเขาจะมีความแข็งแรงนะครับ อันนี้คือปลาที่อยู่ในสระ เพราะว่าเราไม่ได้ วิทน้ำออกนะครับ เขาก็เลยมีพันธุ์ปลา หลงเหลืออยู่ พอได้น้ำ เขาก็จะขยายพันธุ์ ออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแบบนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ ในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ